เป็นอะไรที่ดีมากเลยทุกคนมันทำให้เรามีไฟอ่ะ มีไฟวันนี้วันเพ็ญพูดคนเดียวค่ะอีดอกพูดแม่งคนเดียว แต่ไม่ได้พูดปรึกษากันเรื่องหางานอะไรกันคุณคะคนที่อยู่ตรงเนี้ยที่ตกงานน่ะที่กรุ๊ปที่วันเพ็ญได้ไม่ใช่พวกกระจอกนะจากโรงพยาบาลอย่างงี้ จากร้านขายยาอย่างงี้ คือแบบตำแหน่งแบบไม่ธรรมดาน่ะ นะคะแต่คือตกงานได้หมดอะประเทศนี้ไม่ใช่ว่าอาชีพไหนก็ตกได้หมด ก็เลยคุยกันเรื่องการที่วันเพ็ญจะเปิดบริษัทนะตอนแรกไม่ได้คุยหรอกพูดเรานึกถึงว่าเอ๊ะ ทำไมเราถึงจะ เรานึกถึงตอนที่ทุกคนเปิดธุรกิจนั่นแหละ ก็เพื่อนดิฉันน่ะเปิด ขายไวน์ที่ดื่มเนี่ยไวน์แดงไวน์ขาวนี่แหละ เป็นบริษัทใหม่ การที่เป็นบริษัทใหม่อ่ะคุณลองคิดซิว่า มันต้องเสี่ยงการขาดทุนสูงใช่ไหมเอาเงินมาลงทุนมาซื้ออางุ่นมาหมัก แล้วก็ไม่รู้ว่า ใครเนี่ย จะซื้อของเขาไหมนะคะก็เป็นการเสี่ยงชนิดหนึ่งนั่นแหละ แล้วที่สำคัญเขาไปยืนแจกไวน์อ่ะไวน์ดีๆเนี่ย ไปยืนแจกไวน์ให้คนดื่มไปอะไรเงี้ย คือดิฉันรู้มาตั้งแต่เขาเปิดร้านอาหารน่ะ จนมาเปิด โรงงานไวน์อ่ะไม่ใช่เรียกว่าโรงงานไวน์ก็ได้ทุกคนจนวันที่ เขายืนแจกฟรีๆอ่ะ อันนั้นคุณสกูการไม่ต้องเรียก คือเขาแจกฟรีจน เราก็รู้ว่าอันนั้นคือการลงทุนคือการโฆษณา วันเพ็ญก็เลยคิดว่า เราอะ จะทำมันยังไงที่ จะเปิดกิจการและมีลูกค้ารอ การแจกเนี่ยคือการที่ดีมากๆเลย นะดิฉันก็ นิสัย500กูจะไปรถเมล์ ไม่สนแม่งนะกูไม่อยากไปรถไฟรถเมล์จอดถึงหน้าบ้านเลย เดี๋ยวของฉันไปโน้นขุมล่ากี่นาทีไปแล้วมั้ง ดิฉันจะ ยังมีตั้งบ่ายโมงสิมอ ขุมล่า เที่ยงตรง ตอนนี้ไม่กี่โมงแล้ววะเนี่ย อ๋อ เหลืออีก20กว่านาทีนะคะทุกคน ก็เลย คุณหาขนมถุงขนมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ตรงนี้ก็ได้หนวกหูนิดนึงนะ วันเพ็ญก็นึกถึงการที่ แล้วก็ถามว่าเราคุยกับเขาละคุยแผนงานทั้งหมดเลยกับเพื่อนๆนะ ว่า ฉัน ไม่บอกกับพวกคุณดีกว่าวะ บอกแล้วบางทีคนไม่เข้าใจอ่ะเอาอย่างนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยเพื่อนเนี่ย ที่เขาเปิดขายไวน์แบรนด์ใหม่อ่ะคุณเข้าใจใช่ไหมว่า พอมันเป็นแบรนด์ใหม่เนี่ย ความเสี่ยงมันสูงอ่ะที่จะสู้เจ้าอื่นไม่ได้อ่ะ เปิดธุรกิจอ่ะปีแรกอ่ะขาดทุนทั้งนั้นแหละค่ะทุกคนแต่ยังไงอ่ะเราจะขาดทุนให้มันเจ็บตัวได้น้อยที่สุดอ่ะ หรือ โอ้ไม่อยากจะพูดถึงเวลาที่แบบ ลงทุนอะไรแล้วก็ไม่มีกำไรอ่ะ แต่หลายคนอ่ะเวลา พอมีกิจการคิดแม่งอย่างเดียวเลยกำไรอย่างเดียวเลยมึงคิดอย่างเดียวเลยมึงนะ สวัสดีค่ะน้องไม้น้องไม้วังไม้สวัสดีลูก คิดอย่างเดียวกำไร ปีแรกอย่าไปคิดกำไรให้มันอยู่ได้กันเถอะ เผลอๆขาดทุนอีก ดิฉันก็เลยคิดว่าเฮ้ยก่อนกูจะเปิดเนี่ยและอย่างหนึ่งกฎหมายที่เนี่ยแจกอ่ะไม่เสียไม่ผิดกฎหมายนะ ยังไม่ทำอะไรมาเป็นชิ้นคือไม่เอาเงินคนอ่ะถ้าไม่เอาเงินคนไม่ผิดกฎหมายทุกคนที่นี่นะ ไม่เอาเงินคนไม่ผิดกฎหมายเราก็คุยกันเรื่องเรียนเรื่องการทำหนังสือเอกสารแล้วก็พูดกับเขาว่าพวกเธอคิดสิ ไม่อยากไปรถไฟกูไม่ไปกูจะไปรถเมล์ นี่รถไฟคันเนี้ย เดี๋ยวนี้นะ TG กับ SG นะแม่งคนบริษัทกูโดนปรับไป 1,200 เนี่ยนะ โอ้โห คือทุกคนเห็นเครื่องจ่ายตั๋วตรงนั้นไหมเดี๋ยวจะให้ดูเครื่องจ่ายตั๋วตรงไหนวะเนี่ย คือเครื่อง ดิฉันน่ะจ่ายเงินตรงนี้ตลอดนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่คือเครื่องเก็บตังค์ที่เรามีบัตรนะสำหรับจ่ายเนี่ย ไอ้เครื่องเนี้ย เนี่ย มันใช้ได้กับรถอย่างนี้อย่างเดียวนะคะนี่ในฮัสเปก แต่ว่า พอถ้าเกิดขึ้น SG คือกูผิด เมื่อก่อนไม่ผิดนะคะเมื่อก่อนขึ้นกันได้นะโคกันได้เดี๋ยวนี้มึงแยกกันนะกูเดือดร้อนได้ไม่เป็นไร แล้วกันไป ก็คุยให้ฟังเรื่องนี้นะคะว่า จะเปิดได้ไม่ได้อะแค่มีความมุ่งมั่นอะ มันมีใจอะ ทำให้เพื่อนนะก็ไฟลุกกันเป็นแถวเลยบอกว่าอ่ะฉันไม่เก่ง เรื่องเข้าโรงเรียนก็เหมือนกัน แต่บอกเธอเขาต้องการสิ่งหนึ่งที่กับฉันทำไม่ได้ก็คือการเขียน อ้าวแล้วทำไมเธอเขียนที่นี่เอ้าเขียนที่นี่ฉันพิมพ์ Google ก่อน ฉันถึงพิมพ์เขียนได้ไอ้ที่หมายถึงเนี่ยก็คือว่า นั่งเขียนไปเลย 3-4 หน้ากระดาษแล้วไม่ต้องไม่ให้ผิดอย่างน้อยคำถูกอย่างน้อยต้อง150 คำอะ ที่มันไม่ซ้ำกันอะเข้าใจคำว่าไม่ซ้ำกันไหมเนี่ย พอไม่ซ้ำกัน <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันทำไม่ได้ทุกคน ก็เลยเพื่อนก็บอกพยายามบอกคุณอย่างอื่นนะฉันพยายามได้นะ ฉันสามารถ จบก่อสร้างมาได้ แต่การที่จบก่อสร้างมาเนี่ยทาสีแต่ตกแต่งภายในเพื่อนก็ทึ่งนะไม่ใช่เพื่อนไม่ทึ่ง เพื่อนก็ทึ่งบอกเฮ้ย คือเพื่อนทึ่งอะว่าจบอะ เพราะบางถามว่าทำไมเขาถึงทึ่งเพราะเขาทำไม่ได้ไง เลือกได้รถไฟไม่นั่ง จะนั่งรถเมล์ถูกต้องค่ะ ไม่นั่ง <laughs> กูโกรธมึง <laughs> กูโกรธมึง
Tåg i Bergslagen med avgångstid 11.53.
จะนั่งรถ
Borlänge,
นี่ไง
Falun,
คุ้มละ
Gävle
ถึง ต่อให้ไปเปลี่ยนข้างหน้า
avgår från spår 3.
ก็เอา ไม่ไปหรอก
Tåg i Bergslagen med avgångstid 11.53.
เปลี่ยนรถข้างหน้ายอมก็ยอม
Borlänge, Falun, Gävle avgår från spår 3.
โกรธ แล้วยางมันไม่ได้ผ่านหน้าบ้านด้วย อ่ะคุยต่อก็คือวันเพ็ญก็แจก คือเอาเงี้ยแล้วกันเดี๋ยวไปคุยกับลุงนะแต่ยังไงก็รับปากเพื่อนไปแล้วว่าเธอต้องช่วยฉันนะ แล้วก็เพื่อนก็คุยกันว่าที่สำคัญนะมันต้องได้ภาษาสวีเดนอ้าวถ้าฉัน คุณรู้ไหมคะว่าถ้าเราไม่มีรถเราไปชวนคนทำธุรกิจอะเรามีทุนเขามีรถมันก็หุ้นกันได้ไงเราก็บอกฉันไม่เก่งภาษาแต่ฉันสามารถทำงานในสิ่งที่พวกเธอทำไม่ได้เนี่ยได้ เราก็อาจจะ จอยกันไหมล่ะเชื่อหรือเปล่าเพื่อนนะเก็บอาการกันเพราะว่ามันเยอะเยอะไงอยู่กันเป็นสิบสิบคนนะแต่ดิฉันแอบดูตานะวันเพ็ญแอบดูตา
Tåg i Bergslagen med avgångstid 11.54 mot Kumla,
นะ โอ้โห มีแค่2คนเท่านั้นที่ตาไม่มีพลัง
Hallsberg står på spår 1A.
นอกนั้นอ่ะเฮ้ย ซาร่าเธอพูด อะไรเหรอ
Tåg i Bergslagen med avgångstid 11.54
มันเป็นไปได้เหรอเราก็เล่าเรื่องราวของเพื่อนเราที่เปิดบริษัท
mot Kumla, Hallsberg står på spår 1A.
ที่เราถามมันกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็บอกไม่ดีไม่ดีธุรกิจไม่ดีเอาไม่ดีมึงทำมาได้ไง10 กว่าปีแล้วนี่ เนาะหรือกูจะไปหมู่สวดวะ ไปเที่ยวก็ไม่ไปอ่ะหมู่สวดก็ลงโรงเรียนนะขี้เกียจไป กลับบ้านดีกว่า คือถ้าเรามุ่งมั่น แล้วก่อนที่เราจะเปิดเรามีลูกค้าก่อนเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย มันจะเกิดความมั่น แล้วหลายคนอะที่เปิดเอาอย่างนี้คือเพื่อนจะบอกให้นะคนสวีเดนบางครั้งเขาคิดว่าการเปิดบริษัทเนี่ยมันเป็นการรับผิดชอบที่สูง เขาคิดอย่างเงี้ย ว่าเป็นการรับผิดชอบที่สูงมากเลยแต่เราเห็นคนไทยเปิดบริษัทกัน เราเห็น คำว่าเปิดบริษัทนะคือทุกกิจการมึงต้องเปิดหมดให้ถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องเป็นอเบียกันให้หมด มันไม่เหมือนประเทศไทยนะใครทำอะไรก็ได้นึกจะทำอะไรก็ได้ตัวคนเดียวก็ทำก็ได้ให้ภาษีก็ได้ไม่ให้ที่นี่ไม่ได้นะคะคุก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 นะทุกคน นะ อุ้ยทำไมคนดูตั้งเยอะ ก็ อยากให้ทุกคนได้ รู้ว่า เราจะทำได้หรือไม่ได้น่ะแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำได้น่ะอย่างน้อยมันมีสิ่งหนึ่งที่มันได้มากับเราคือความสุขมันมีพลังเมื่อกี้จะแดกให้หมดนะทุกคนไม่กินอ้าวถามว่าทำไมไม่กินอ่ะไม่กินให้หมดล่ะทำไมไม่กินแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะเอ้าถ้ากินเยอะมันอ้วนพอมันอ้วนมันเคลื่อนไหวไม่สะดวกทุกคน พอมันเคลื่อนไหวไม่สะดวกมันหมายถึงว่ามันจะมีปัญหากับเรา มันมีปัญหากับเราเข้าใจไหมคะทุกคนปัญหากับร่างกายเรา แล้วคุยกันเรื่องนี้ไดเล็กเซียพูดกันถึงเรื่องไดเล็กเซียแล้วบอกว่าฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะเป็นไดเล็กเซียหรอกนะ เพราะว่าฉันน่ะคิดเลขได้เขาบอกว่าไดเล็กเซียน่ะมันไม่ใช่มีระดับเดียวแล้วว่างี้คือ เขาคนที่คนนี้เป็นคนจากโรงพยาบาลนะเขาบอกว่าเธอเรียนภาษาไทยเธอเขียนได้ไหม ไม่ได้เขียนวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืมแล้วเขียนผิดอีกแล้ว ก็เลย เขาบอกว่าเธอ เขาให้เราแจ้งทางรัฐบาล เราว่าเอ๊ะเราไม่อยากเอาเปรียบคนนะกูยังไม่ได้เป็นกูเป็นหรือเปล่าวะ อันนี้ต้องถามครูเก่าแล้วนะว่าเป็นเพราะว่าครูเขาก็จะมีคนที่เป็นไดเล็กเซียเนี่ยที่ดูแลอยู่อะนะ คือเขียนไม่ได้
SJ Regionaltåg
มันจะมีปัญหาเรื่องการเขียนทุกคน
med avgångstid 11.57
เรื่องอื่นน่ะดิฉันรู้
mot Arboga,
ก็ไม่รู้จะบอกยังไงอะว่า
Västerås, Stockholm Central, avgår
อ่านนะมันอ่านได้แต่อ่านนะอย่างที่คุณเห็นเวลาวันเพนไลฟ์สดกับสมิธอะ ภาษาไทยนะภาษาไทยนะ ยังอ่านติดๆขัดๆสวีเดนกับนอร์เวย์คล้ายกันค่ะ
Västerås.
สวีเดนคล้ายๆนอร์เวย์ไหมคล้ายกันค่ะทุกคนและภาษาเนี่ยก็เหมือนลาวกับไทยอ่ะ ฟังกันรู้เรื่องภาษานอร์เวย์อ่ะ Norwegian คล้ายกันเลย แต่นอร์เวย์ที่ไม่คล้ายกงเขารวยกว่าเท่านั้นแหละบอกได้เลยว่า นอร์เวย์เขารวยกว่าที่สวีเดนเพราะว่านอร์เวย์เขามีบ่อน้ำมัน ที่ไม่เหมือนกันนะไม่คล้ายกันก็ตรงนี้แหละอย่างอื่นนะมันก็พอคล้ายๆกันนั่นแหละเรียนเข้าโรงเรียนเหมือนกัน วันนี้นะลุงเขาก็รู้ทุกคนว่าวันเพ็ญเนี่ยไม่ไหวเรื่องเขียนมึงอ่านให้มันอ่านมึงอ่านมันอ่านได้มันนั่งอ่านได้ทั้งวันละมันอ่านโน่นอ่านนี่แต่พอเขียนปุ๊บ จริงอยู่นะคะเขียนแล้วต้องฝึกทุกวันช่วงนั้นที่ประสอบได้ก็ฝึกทุกวันไงฝึกเป็นปีๆอ่ะเขียนเร็วมากเอ๊ะมันจะเที่ยงยังวะกี่โมงแล้ว ทำไมนาฬิกาอ๋อ 11:51 อีก6 นาทีรถก็มาแล้วรถก็มาแล้วนะคะ ดิฉันก็ ขออนุญาตปิดไลฟ์ตอนที่รถมาเนาะ รถดิฉันไปเนี่ย7 โมงมีคนเขาบอกว่าจะตบกู จะตบกูจะกระทืบกูจะลงขันกันนะลงขันเนี่ยของคนรวยเนาะชื่อวนาป่ะ ชื่อวนาป่ะฮะ ถามหน่อยใช่วนาป่ะวนาเนี่ยวันเพ็ญเนี่ยเห็นป่ะ ยืนอยู่ตรงไหนดูดูดูเนี่ย ดูดู ถ้ามึงคิดว่า <laughs> มึงคิดว่ามึงแน่นะมึงมีเงินนะ กูก็ไม่ให้มึงรอดเหมือนกันล่ะ กูเข้าไปก้อยมึงก็เตรียมตัวกันแล้วกัน <laughs> นะ โอ้โห ลงขันนะกลุ่มมึงอะกูถามหน่อย กลุ่มมึงอะมีใครมีเงินกี่คน มีสมทรงสุดสะอาด กับวรรณารีเดลเท่านั้นแหละคนอื่นก็นะเกาะคนอื่นเขาแดกกันอีกทียิ่งมารู้ว่าบริษัทไอโอจิตภาเนี่ยชิ้นสอน อะไรวะเดวอะไรวะ ก็เรียกกะ real estate real estate น่ะ มึงไม่อายเหรอถามจริง มึงอยู่มาตั้งนานมึงไม่มีเงินมึงต้องอาศัยเงินเมียฝรั่งนะไปเปิดแล้วเมียฝรั่งโง่ๆเง่าๆเนาะเงินให้มึงเปิดอ่ะกูบอกแล้วไงว่าเปิดได้บริษัทอ่ะเปิดได้แต่จะทำกำไรไหมอ่ะ เอาโอเคยอมรับปีแรกมันอาจจะไม่มีกำไร นะ อย่างเรานะไม่มีประสบการณ์เนี่ย แต่เราจะไม่ให้เราขาดทุนไง เราจะไม่ขาดทุนทุกคน ด้วยการ ยอมขาดทุนตั้งแต่แรก ทุกคนเข้าใจเนาะวันเพ็ญจะยอมขาดทุนตั้งแต่แรก ตั้งแต่ณ เวลาเน็กคืออาทิตย์หน้าเนี่ยก็เริ่มละนะเริ่มขาดทุนละ แต่ว่าขาดทุนเราได้เรียนได้ประสบการณ์นะทุกคน ดิฉันคุยกับคนมีความรู้แล้วก็ให้เขาแนะเท่านั้นแหละจริงๆน่ะเขาไม่มีความคือเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้สิทุกคน มันใจมันไม่เหมือนกันทุกคน ว้ายพวกติดคดีจนมีคนเข้าคุกจะมาลงขันทำร้ายแม่เพนคิดอะไรกันแน่คิดอะไรกันน้องไม้เขานอนหนูล้านตัวค่ะอะไรกันอะไรเงี้ยนะ เนี่ยกูไปไหนกูไลฟ์สดให้มึงดูด้วยกูกลัวมึงไม่รู้อีวันนา วันนากูกลัวมึงไม่รู้นี่ตรงไหนวันนา สถานีรถไฟ Örebro อ้าวอีก6 นาทีมาแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นปะขุมลากคือรถไฟเอาไปขุมลากก่อนเห็นไหมมันไปก่อนแต่กูไม่ไปกับมึงค่ะ กูขี้เกียจเดิน อันนี้ถึงบ้านเลยทุกคน แล้วแม่งคนละบริษัทอีก เสียเงินตรงนี้เราโอ้ยตายแล้วเหนื่อยกับไอ้ เมื่อก่อนขึ้นกันได้ทุกสาย เดี๋ยวนี้ ของ SG ต้องซื้อที่แอปนะคะ แล้วก็เขาชั้นจ่ายแล้วอะไม่ได้ค่ะ อันเนี้ยนะคะ แพตตี้99 react รูปหัวใจให้ดิฉันนะคะ ดิฉันก็จะ อาจจะคุยกับน้องแพตตี้นิดนึงนะคะทุกคน นะ เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ เดี๋ยววันเพ็ญน่ะ จะมี semester นะ หมายถึงว่าการสัมมนาประชุมทางโทรศัพท์อะช่วงบ่ายโมงนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวขึ้นรถมาก็ไป รถมาก็ไปแล้ว รถมาก็ไม่คุยแล้ว วันนี้เครื่องทำกาแฟเสียป๊าดกดมามีแต่นม นะ กูกลัวพวกมึงไม่รู้ว่ากูอยู่ตรงไหน กูจะให้เวลาตารางชีวิตประจำกูวันกูเลยไม่อีวนาเอาไหมเอาไหม วันดาอ่าน and the gang เอาไหมมึงนี่ละลานกันนะโอ้โหละลานคนด้วยคำดงคำด่าคำด่าทำอะไรกูไม่ได้จะมาตีมาตบมาตีกูนะพวกมึงนะอู้ตาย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  ฝันกันน่ะ มึงเหมือนกำลังมึงบอกว่าเนี่ยฉันกำลังสร้างวิมานวิมานฉันกำลังสำเร็จแล้วแต่วิมานมึงคืออะไรรู้ไหม smoke นะเหมือนควัน ไปยืนที่เดียวกับเขาดีกว่าเพราะว่ารถมันจะจอดตรงนี้เนี่ยจอดตรงเหลี่ยมๆเนี่ยประตูแรกมันจะอยู่ตรงเนี้ยอีรู้หมดแล้วว่าตูมันอยู่ตรงไหน นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดี Hi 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 นะฮะ โอ้โห เนี่ย แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่า โอ๊ยคุยกับเพื่อนเยอะมากวันนี้คุยกับเพื่อนเยอะมากแต่ดิฉันไม่บอกออกสื่อเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะบอกแล้วว่าดิฉันจะยอมขาดทุน ยอมขาดทุนในปีแรกก่อนนะ ยอมขาดทุนยอม เจ็บตัวก่อน แต่ตอนที่ดิฉันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะเดือเราตกลงกันว่าเราอ่ะจะขาดทุนก่อน นะช่วงแรกๆจะขาดทุนเฮ้ยแปลกมากไม่ขาดทุนอีดอก กำไรตั้งแต่เปิดเลย แต่กำไรน้อยหน่อยแต่ยังไม่เยอะพออยู่ๆไปโอ้ยกำไรเยอะทุกคน ขายได้เยอะหนึ่งมันมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยสำคัญที่สุดคือการซื่อสัตย์กับลูกค้า นะคะ ทำไมรถฉัน รถอะไรน่ะ ของวันเพ็ญรถ101 1 701ซ้าย701แล้วก็คันนี้ล่ะค่ะจะมาละ นะ ถ้ามาก็คือตัดสายเลยเนาะทุกคน มาเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งเลยที่มีมาคุยกับเพื่อนน่ะสนุกมากทุกคนเพื่อนเขาก็จะเอ็นดูเราแล้วบอกฉัน ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาฉันไม่เก่งเอาอยู่กับคนสวีเดนจะไปเก่งใส่เขาทำไมมันก็ไม่เก่งจริงๆอะเนาะก็ทำหน้าฟุบเลยบอกเธอก็ต้องไปฝึกบอกฟุบเลยเธอให้ฉันไป วิ่งขึ้นวิ่งลงตึกอะสัก 50 รอบชั้นเนี่ยชั้น3กันเนี่ย เธอขึ้นไปแล้วรถกูมาเปล่าใช่ป่ะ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 รถเพนมาแล้วค่ะรถส่วนตัวเพนมาแล้วนะคะมาพร้อมคนขับค่ะ สิอ๋อมาแล้วค่ะขุมล่านะคะ2 ประตู 20หน้าต่างนะคะมาแล้วค่ะรถมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมรถมาแล้ว ปิดตรงไหนวะนะเอ้ากูไม่มีที่ปิดปิดตรงไหนวะ รถมาแล้วนะคะทุกคนปิดนะคะทุกคน บ๊ายบาย